ยังไม่ได้ทักลุงกับป้า
หยิบมาได้ให้ใส่ก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังข้างหลังเจ้าข้างหลัง คู่เจ้าข้างหลัง
ไม่ได้อ้วนเด้อไม่ได้อ้วนเด้อ
หันหลัง เจ้าเออขอยุพี่ขอยุพี่เดี๋ยวก็ว่าแม่เว้ย ใส่ออกเพิ่นเลยแม่ เจ้าแต่งตัวให้เพิ่น พอดอก เออ อันนี้ห้ามหาเอา จับไปไหนได้ให้ใส่เลย จับไปได้ใส่เลย เพราะว่าใส่ผู้ใส่จับได้ผู้หญิงผู้โศกไล่จับได้ไว้ว่าสว
ทรงผมใหม่ แต่งกับทรงผมใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรคือให้ผัวใส่หวะ เออ เอาเฮ้ย เอา แกโศกไล่ผู้เดียววะ เอา จับไปไหนได้ใส่เลย เอาจะใส่ยังไงก็ได้ พวกเจ้าห้ามนะอยู่เฉยๆนะ คนที่มื่นตาอยู่ซื่อ คนที่มื่นตาอยู่ซื่อ เออเขาไม่ใส่เลยแต่พิตายจัง อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อให้คนที่ปิดตาเขาใส่ให้อย่างเดียว
แม่ดาห้ามพูด แม่ดาพูดบอกเขา
แค่ที่เป็นเสาเป็นตอเนี่ย
ปิดตาแต่งตัวค่ะ ไว้
แอดมินประจำเก้าอี้หน่อยเผื่อเขาหยิบผิด เขาว่าที่แรกเขาใส่จับได้นะเขาก็จะว่าไงหรอวะ แต่ว่ากระยาดอกนี่ลูกหลานเพื่อนล่ะ
ดูสิ FC เราหายเลยเขาบอกว่าให้พอลลี่คุยให้หน่อย แค่เห็นหน้าพอลลี่เขาก็ดีใจแล้ว
ไอวิว ไอวิวเลือกไอวิวเอาไปสิได้เหรอ
เฮ้ยพอลลี่นี่ครับพี่ครับลุงพันธุ์เป็นคน
อ่ะ คืออะไรคืออะไรใส่ไปจริงๆ
เอาเว้ย
เป็นคนเอาทาน
เอา เหลือใครเหลือใคร ไม่อยากขี้มากนั่นสิแหละ ไม่อยากขี้มากเอาสองเท่ายังไม่เสร็จเอา เอายังบัง เดี๋ยวเขาจะบอกทำไมเขาให้แต่งตัวแบบนี้นะ เอา ยังไม่หมดยังไม่หมดเลย เออ
เคลียร์ก่อน
เอาฝั่งเก้าอี้หมดหรือยัง
เขาก็อยากจะเคลียร์อยู่ เพราะว่าวันนี้เราผมมีจดทะเบียนสมรสใหม่ปกติทั่วไปอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าทำไมพวกเจ้า
นี่ไปมาสองที่นะ
ทำไมใครแต่งตัวแล้วใครตรงนี้เอ้า
กิน 3วัน ไปปู่อือลือ
เอา
ใช่แต่ที่นี่เรามีแต่ผู้ใหญ่ใช่ไหมผู้ใหญ่นิ่มวันนี้จะจดทะเบียน
เอาเลยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อย่าเพิ่งถอด ห้ามถอด ห้ามถอด ห้ามถอด
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วเดี๋ยวเขาจะถามตัวบ้าน
จะจดแล้วใช่ไหม พอนิ่มเตรียมมายังแต่ง
กันเลือกคู่ใหญ่หน่อยวะ
เอารองเท้า
ใส่แล้วเหรอยังใส่แล้วยัง
รองเท้ารองเท้าเดี๋ยว
ทำเก้าอี้ก่อนดิทำเก้าอี้ก่อนมียังเหลือไหม
นั่งหันดากมาอยู่
ยังเหลือไหม เดี๋ยวเราจะมีคู่พิเศษคู่ดินเนอร์เตรียมโต๊ะดินเนอร์ไว้เลยนะ เราจะถามคู่แรกที่เสร็จก่อน
สุเทพมาเจอ
ถามก่อนเวลาใส่เสื้อเนี่ย
หนาวนะสุเทพเจอ
ใส่อย่างก่อน
อ่า
ใส่เสื้อในก่อน ไปที่ข้างนอก ล่มสร้างมาเถอะวะ
ไข่
พวกเจ้า เดี๋ยว ที่แรกเอาผ้าขาวม้าไว้ทำเป็นเนคไทแต่แรกอะแต่ว่า
ทำไมถึงทำกับฉันได้ขนาดนี้
ดูแม่ดานะ FC
ฮะ เปิดมาเนาะ โอ้ย พอดีวะ อันนี้คือดูนะทุกคนการแต่งตัวเนี่ยผู้หญิงแต่งนะเขาต้องใส่เสื้อชั้นในก่อนเขาจะมาใส่เสื้อ เขาจะมาใส่ส่งแล้วส่งในจะถึงประมาณนี้บอกถูกผิด
อันนี้ซุปเปอร์โกหรือเปล่า
แค่หนึ่งจุด แอดมินติ๊กไว้ผิดหนึ่งจุด นะมีรางวัลให้
เอา
โอ้ ยาสิ
อันนี้ซุปเปอร์แมนอันนั้นซุปเปอร์โก
เดี๋ยว เจ้าเป็นผู้หญิง เสื้อกับเสื้อในใส่ไหนก่อน หรือจะว่าใส่เสื้อในไอ้ใส่มาแกล้งเลยบอก
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
โอ้ ยพี่น้องเลยนะ
มันไม่เห็น
กางเกงในก็ใส่ออกข้างนอกเลย
เดี๋ยว
กางเกงในใส่ข้างนอก
กางเกงในอยู่ข้างนอกบ็อกเซอร์ เจ้าใส่ชุดจังสีบ่ซื่อ ฮะ
เออต้องคอยใส่กางเกงในก่อนตอนแรกก็
มันรู้เห็นเป็นข้ามอะไรบอกคือกอตะขอถือ ฮะคือกอตะขอถือ